สารคามชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นอย่ามั่วนะฮะการขอยกเลิกกฎหมายเนี่ยไม่ใช่เป็นการหมิ่นสถาบัน การหมิ่นสถาบันหมายถึงการหมิ่นประมาทการดูหมิ่นการอาฆาตมาตร้ายสถาบันแค่นั้นครับ เพราะฉะนั้นใครจะขอยกเลิกมาตรา112ไม่ใช่คนที่ว่าไม่จงรักภักดีนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีนักการเมืองที่มาโหนเจ้า อย่าไปพูดแบบนั้น นะครับอย่าพูดแบบนั้นนะครับพวกโหนเจ้านะฮะ นะครับการขอยกเลิกกฎหมายไม่ใช่เป็นการหมิ่นสถาบันหมิ่นสถาบันคือหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้าย3อย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้น นะ กลุ่มผู้ประท้วงเขาต้องการยกเลิกกฎหมายเขาก็มีสิทธิ์เสนอ ตราบใดที่ไม่ได้หมิ่นประมาทไม่ได้ดูหมิ่นไม่ได้อาฆาตมาตร้ายสถาบันก็ไม่มีความผิดอะไร เพราะฉะนั้นการให้ความรู้ทางกฎหมายหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะครับมันก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะครับอย่าไปเขาเรียกอะไร อย่าไปบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร นะพูดกันแบบตรงไปตรงมาอย่าบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันนี้ก็ฝากไว้ อันนี้ก็เรื่องแรกที่อยากจะคุยกันในวันนี้ นะครับเข้าใจนะครับนี่ตรงไปตรงมานะครับ นะ ฮะ ส่วนคุณปารีณาจะไปยื่น UN เหมือนกับเด็กๆก็แล้วแต่ นะครับก็ตามสบายนะครับทุกคนก็มีสิทธิ์ ที่จะ แสดงความคิดเห็น นะครับเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เรื่อง112นะฮะ นะในต่างประเทศเนี่ยนะ ก็ไม่มีมาตรา112ก็มีแต่ประเทศไทยที่มีกฎหมายหมิ่นสถาบัน ก็ว่ากันไปนะถ้าถามผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ความผิดฐานหมิ่นสถาบันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยโทษมันสูงเกินไปเพราะขั้นต่ำ3 ปีขั้นสูง15 ปีมันสูงไป นะถ้าไม่เกิน5 ปีนี่ก็หนักแล้วไม่ต้องมีโทษขั้นต่ำอันนี้มันมีโทษขั้นต่ำ3 ปี แล้วขั้นสูงถึง5 ปีเพราะฉะนั้นรับสารภาพยังไงก็โดนคนละ3 ปี นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าโทษมันหนักไปนะครับนะครับ การขอให้แก้ไขกฎหมายหมิ่นสถาบันเนี่ย นะครับมันไม่ใช่การล้มเจ้านะฮะ นะครับการล้มเจ้าก็คือพวกที่โหนเจ้าทั้งหลาย นะ เจ้าก็คือพวกที่โหนเจ้าทั้งหลายนะครับพวกที่โหนเจ้าเนี่ยคือพวกล้มเจ้า เพราะว่าดึงเจ้ามาทะเลาะกับประชาชนเนี่ยพวกนี้ ต้องให้ความสำคัญกับพวกนี้มากกว่า การขอแก้ไขกฎหมายการขอลดโทษ คดีหมิ่นนะครับไม่ได้เป็นการดูหมิ่นสถาบัน การให้แก้ไขกฎหมายให้เป็นอยู่ในหมวดหมิ่นประมาทอาจจะเพิ่มโทษเช่น ปกติ2 ปีอาจจะเป็น5 ปีหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะเพื่อให้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทนะครับอันนี้ก็ เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่สามารถทำได้นะครับนะก็เอาออกจาก เกี่ยวกับเรื่องคดีของความมั่นคงนะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังว่าการแก้ไขกฎหมายเป็นสิทธิของประชาชนส่วนจะแก้ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าเสียงข้างมากในสภาจะว่าอย่างไรอันนี้ก็ กราบเรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบอันนี้ก็คือ เรื่องแรก นะครับ ต่อไปก็คือเรื่องกาดของผู้ชุมนุมนะครับกาดผู้ชุมนุมนะฮะที่มีการยกเลิกนะฮะ กาดผู้ชุมนุมที่มีการยกเลิกถ้าเราติดตามข่าวเราจะพบว่ากาดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกอาชีวะนะครับพอกาดอาชีวะเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่มีประสบการณ์ นะทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็จะใช้กาดมืออาชีพก็หมายถึงบริษัทรักษาความปลอดภัย บริษัทพวกนี้เขาจะรู้หมดว่าต้องทำหน้าที่ยังไงจะต้องป้องกันยังไงควบคุมอารมณ์ระงับเหตุไม่พกพาอาวุธ การตรวจอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกอะไร หนึ่งวิธีการในการเพื่อให้การชุมนุมเป็นไปโดยสงบนะและปราศจากอาวุธนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับบางคนบอกว่า นะ การชุมนุมเนี่ยนะถ้าทางจะไปไม่รอดไม่สามารถที่จะกดดันพลเอกประยุทธ์ได้อันนี้ไม่จริง นะไม่จริงนะครับการกดดันพลเอกประยุทธ์มันต้องใช้เวลานานนี่ผ่านมาแค่6 เดือนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่กดดันพลเอกประยุทธ์นะครับมันไม่ใช่ว่า6 เดือนแล้วจะออกจากอำนาจมันต้องใช้เวลาครับ นะครับก็ต้องค่อยๆกดดันกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็กราบเรียนให้ทราบว่าการที่จะ ทำให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนั้นมันต้องใช้เวลานะเข้าใจนะ ต้องใช้เวลา มาก มากพอสมควรนะครับมากพอสมควรแล้วก็ปีนี้ก็การ ชุมนุมก็คงจะจบแล้วมันใกล้สิ้นปีก็ต้องไปพักผ่อนพอปีหน้าเขาจึงเริ่มมีการชุมนุมประท้วงกันต่อไปการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธทำได้โดยชอบด้วยกฎหมาย นะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ นะครับ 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 ก็หลายๆคนก็อยากให้มีการยกเลิกกฎหมายมาตรา112นะฮะ นะครับนะก็เยอะคนที่ไม่อยากให้ยกเลิกก็มีก็บางส่วนก็ว่ากันไปทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นครับ นะไม่ใช่การล้มเจ้าครับ นะ นะครับเราไม่ต้องไปโหนจ้องโหนเจ้านะครับทุกคนให้ความเคารพสถาบันทั้งนั้นผมก็ให้ความเคารพแต่การแก้กฎหมาย นะให้บทลงโทษมันน้อยลงอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเรื่อง112นะครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนทุกคนนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ โหนเจ้านักบุญทนคนอื่นตอนนี้ก็พวกนักแสดงอะไรต่างๆที่รับบริจาค ก็แฉกันไปแฉกันมากรณีเสียโป้กรณีคุณสันทนะ แฉนักแสดงอันนั้นก็ ผมว่าดีนะเอามาแฉมาอะไรต่างๆจะได้รู้นะครับว่าไอการรับบริจาค นะเอาสถาบันบังหน้าเอาการปกป้องสถาบันบังหน้าเนี่ยมีการเอาเงินไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวไหมมีการเอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัวไหมอันนี้เป็นเรื่องดีนะ ผมว่าดีนะครับที่ พี่ต่อหรือรองสันทนะเนี่ยออกมาแฉมาอะไรเนี่ยดีนะครับจะได้รู้ความจริงนะครับว่าทุกวันนี้ที่อ้างเจ้าอ้างอะไรต่างๆเนี่ยมีการอ้างเจ้า ไปรับบริจาคเอาเงินเข้าส่วนตัวไหมผมว่าช่วยกันแฉดีนะ ส่วนจะเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จในผมคงไม่กล้ารับรองแต่ผมว่าดีนะ ที่คุณสันทนะเขาไปแฉเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี นะครับ นะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ นะครับเป็นนะแฉเยอะๆครับเพราะว่าทุกวันนี้ทั้งทนายความทั้งคนดังทางโซเชียลดารานักร้องเปิดรับบริจาคกันเยอะแยะ นะบางคนก็อ้างสถาบันบางคนก็อ้างนู่นอ้างนี่อ้างเด็กอ้างอะไรต่างๆมากมาย นะครับนะก็ควรจะมีการร้องเรียนมีการตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดีครับ นะดีมากครับ นะเสี่ยโป้กับ สันทนะมาแฉ เรื่องเงิน2 ล้านเสื้อชมพู นะเกี่ยวกับศิริราชหรือไม่อย่างไรเป็นเรื่องที่ดีครับแฉเลยครับ แฉเยอะๆนะ นะ จะได้รู้ความจริง บางคนถามว่าเอ๊ะ ดารานักแสดงนักบุญทุนคนอื่นเขาจะฟ้องสันทนะจริงไหม ก็ถ้าสันทนะเขาร้องตามความเป็นจริงมันก็ไม่มีความผิดอะไร จะไปฟ้องร้องอะไรเขาล่ะเขาเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติเป็นห่วงเป็นใยประชาชน <coughs> เป็นห่วงเป็นใยสถาบัน นะครับบางคนก็เอาชื่อสถาบันมาหากินอะไรต่างๆนะดีครับ <coughs> การตรวจสอบเป็นเรื่องดี ไม่ต้องกลัวแล้วครับ นะถ้าเราตรวจสอบด้วย ความสุจริตเนี่ยไม่ต้องกลัวครับนะเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบกันเต็มที่เลยก็ฝาก คุณสันทนะ นะครับตรวจสอบเต็มที่เลย นะตรวจสอบไปเลยครับไม่ต้องกลัว นะถ้าเป็นเรื่องจริงก็เอาให้หนัก โอนเข้าบัญชีตัวเองหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะครับ ถ้ามีการโอนเงินบริจาคเข้าบัญชีตัวเองส่วนใหญ่มันก็ส่อในทางทุจริต เรารับบริจาคเนี่ยเราเอาเข้าบัญชีตัวเองเราก็มีโอกาสที่จะไปไง นะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวที่ผ่านมาก็มีแล้วเนี่ยคนดังอ่ะ โอนเข้าบัญชีตัวเองนะกรณีไฟป่า นะสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องอะไรมีปัญหากันไปไม่ได้เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ นะเข้าตำรา นักบุญทุนคนอื่นพวกรับบริจาคเยอะ พอดังขึ้นหน่อยก็รับบริจาคดังก็รับบริจาค เริ่มทำมาหากินกันเป็นแถวอะนะหลายคนเยอะแยะฮะรับบริจาคฮะ แล้วเสร็จแล้วก็เป็นไงไม่ชัดเจนไม่เปิดเผยไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรเป็นช่องทางทำมาหากินของพวกคนดังทั้งหลาย นะซึ่งผมนี่ไม่เอาด้วยเลย นะจะมารับบริจาคเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองผมไม่เอาแล้วผมถือว่าเป็นความหน้าด้าน นะครับแล้วก็เป็นช่องทางในการที่จะทุจริต กับเงินประชาชน สุดท้ายก็จะจบนะฮะถ้าใครไป นะรับบริจาคเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับนะสุดท้ายก็จะติดคุกติดตาราง นะครับ นะครับ ผมไม่ใช่ IO นะครับอย่ารีบแบนนะครับก็ตะกี้แบนไปแล้วหนึ่งคนสบายไปแล้ว คนพูดจาไม่สุภาพมากวนส้นตีนอยู่ในเพจผมก็ได้แบนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับสบายไปแล้ว โหดมากๆเดี๋ยวก็หักครับ นะครับ เงินบริจาคเป็นเงินร้อนเนี่ยนะเขาแสดงความคิดเห็นมานะ เสียงเบาเหรอครับ นะ เสียงเบาอีกแล้วครับเบาไม่เป็นไรนะเอาออกเลย นะมีคนบอกว่าเสียงเบาเสียงอะไร ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยนะ ไอเรื่องเสียงนี่มันแก้ยากนะ ครับนะ นะฮะ นะครับผมว่ามันชัดแล้วนะเพราะว่าผมก็เปิดเต็มที่แล้ว นะครับก็น่าจะได้ยินนะครับ นะฮะนะ ก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปว่ากันไป นะครับ มีเรื่องอะไรอีกบ้างครับชัดเจนนะครับ นะ Facebook ก็ชัดเจนนะครับ นะฮะว่าไป อาจารย์คือนักกฎหมายที่แท้จริงขอบคุณมากครับ นะครับ นะลองฟังเสียงด้วยชัดเจนไหมนะ นะชัดไหมครับ
อาจารย์คือนักกฎหมายที่แท้จริงขอบคุณมากครับ
นะก็ชัดนะฮะผมก็ลองเทสดูนะ ครับปัญหาเรื่องเสียงนี่ปัญหาเยอะเหลือเกิน อ่ะว่ากันต่อไปใครอยากรู้เรื่องอะไรถามมา นะครับชัดเจนดีนะครับทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ใช้เสียงสดเลยนะ ครับ